สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา พามาชมธรรมชาติในป่าครับก็มาเจอกับว่านชนิดหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าว่านตาลเดี่ยว มีหลายชื่อครับบางคนก็เรียก มะพร้าวนกคุ้ม ว่านตาลเดี่ยวว่านหน้าขาว แล้วก็ยังมีอีกหลายๆชื่อครับ อันนี้เขาขึ้นอยู่กับธรรมชาติก็จะไม่ค่อยงามครับ ถ้าว่าเอาไปลงกระถางนะเขาจะงาม เขาจะมีราก เป็นรากเดียว ยาวลงไปลึกครับ จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าพญารากเดียว บริเวณนี้มีขึ้นเยอะครับแต่ว่า ต้นจะไม่ใหญ่เพราะว่า หน้านี้เป็น หน้าฝนก็จริงแต่ว่าฝนจะทิ้งช่วง ต้นก็เลยไม่งาม อันนี้เป็นเตาะแตะหรือว่ามังเพาะหางไก่ นี่คือพญารากเดียวตาลเดี่ยวหรือว่ามะพร้าวนกคุ้ม ว่านหน้าขาว บางคนก็เรียก กล้วยไม้ดินครับเขาจะมีดอกสีเหลืองดอกเล็กๆ จะขึ้นอยู่เยอะครับแต่ว่าต้นไม่สมบูรณ์ต้นจะเล็ก เขาก็มีสรรพคุณในทางสมุนไพรครับ คนสมัยเก่าเขาจะเอาไป ตากแห้งแล้วก็เอาหัวไปตากแห้งแล้วก็เอามาฝนทาหน้า ตามข้อมูลใหม่ๆเขาระบุว่าที่หัวมันมีส่วนช่วยเพิ่มคอลลาเจน แต่ก็ยังอยู่ในขั้นวิจัยอยู่ครับ แล้วก็ทาง ประเทศอื่นนะครับ ประเทศทาง หิมาลัยนะครับเขาจะเอา ไปผสมปรุงเป็นยาบำรุงกำหนัด แล้วก็ทำสมุนไพรเกี่ยวกับรักษาอาการ ในช่องท้อง เช่นอาการไส้เลื่อน อันนี้ข้อมูลก็มันมีอยู่เยอะมากมายจำไม่หวาดไม่ไหวครับ ถ้าจะศึกษากันจริงๆก็ต้องเข้าไปค้นหาดูใน Google นะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดไว้มากมายครับ อันนี้ก็ได้แต่แนะนำว่าว่านตาลเดี่ยวมีลักษณะเป็นยังไง ถ้าออกดอกก็จะออกดอกเล็กๆสีเหลือง บางคนก็เลยเรียกกันว่ากล้วยไม้ดิน ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ